วันนี้นะครับผมมาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะมารีวิว Flash Drive Thumb Drive USB Drive หรือว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่หลายๆคนเขาเรียกกันนะครับ มันก็คือไอ้ drive ที่เอาไว้เก็บข้อมูลนั่นแหละฮะ หลักๆแล้วที่มารีวิวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนน่าจะต้องการ Thumb Drive กันอยู่ เพราะว่า Google Photo เนี่ยเขาเริ่มคิด storage กันแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือน หก หรือมิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ย Google Photo ไม่ว่าคุณจะอัปโหลดรูปในรูปแบบ low quality medium quality high quality หรือว่า original quality เนี่ยทุกอย่างมันจะหักกับ storage ใน Google Drive หมดนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้มีแค่แบบตัว original เท่านั้นที่หัก แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอัพยังไง คุณก็เสียพื้นที่ใน Google Drive ทั้งนั้นนะครับ แล้วว่าถ้าพื้นที่มันเต็มแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับ การ backup จากมือถือง่ายๆที่สุดก็คงเป็นพวก thumb drive รุ่นใหม่ๆที่มีพอร์ต USB-C เป็น thumb drive รุ่นใหม่ที่มีพอร์ต Lightning อะไรทั้งหลายเนี่ยครับก็น่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมเลย ซึ่งที่ผมได้มาวันนี้นะครับก็จะเป็นของแบรนด์ SanDisk นะครับในเครือของ Western Digital นะครับอันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแบรนด์ SanDisk เนี่ยมันเป็นยี่ห้อของ Thumb Drive USB Drive Flash Drive ที่เก่าแก่ที่สุดยี่ห้อหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และเขาก็มีโซลูชันให้เลือกที่หลากหลายพอสมควรนะ ไม่ว่าคุณจะใช้ USB Type A ใช้ USB Type C หรือว่าใช้ Lightning Port นะครับเขาก็มีมาให้คุณทั้งนั้นนะครับ วันนี้ประเดิม สาม ตัวนะครับ ตัวแรกนี่เลยนะครับ ก็คือ SanDisk iXpand Flash Drive Luxe นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ราคาสูงที่สุดจากทั้งหมดนี้นะครับ เพราะว่าไอ้คำว่า Luxe L U X E เนี่ยไม่รู้ว่ามันย่อมาจาก Luxury หรือเปล่านะ ดีไซน์มันก็ Luxury ที่สุดในทั้งหมด สาม รุ่นเช่นเดียวกันนะครับ หลักๆแล้วตัว body เนี่ยมันจะเป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะ ก็ดูสวยงาม แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณพกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันมันมีน้ำหนักนะ แบบหนักพอๆกุญแจรถนะครับ ไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วกัน ตัว iXpand Flash Drive Luxe ตัวนี้นะครับ ขนาดเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และราคาที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอาตรงไม่ได้เบาและไม่ได้คุ้มที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการภาพลักษณ์หรือว่าความแน่นงานประกอบที่ดีเนี่ย ตัวนี้มันก็ดูดีที่สุด ดูดีกว่าชาวบ้านเขาเช่นเดียวกันนะครับ interface มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น USB สามจุดหนึ่ง นะ อันแรกเลยนะครับ เป็น USB Type C นะครับ หมายความว่าเหมาะกับมือถือ Android เหมาะกับแท็บเล็ต Android หรือว่า iPad Air สี่ iPad Pro อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เป็น USB Type C เนี่ย ตัวนี้สามารถใช้ได้หมด หรือจะเป็นพวก MacBook อะไรต่างๆ ที่เป็นโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ที่ไม่มี USB Type A มาแล้ว ก็เหมาะเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย คุณก็แค่พลิกมันมานะครับ อันนี้จะเป็นหัว Lightning นะครับ แปลว่ามันเหมาะกับคนที่ใช้ iPad Air Gen ที่แล้ว iPad รุ่นมาตรฐาน หรือว่าอาจจะเป็น iPhone อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยฝาเนี่ยมันจะมีมาให้หนึ่งฝั่งนะครับ นั่นหมายความว่าคุณก็เลือกปิดฝั่งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งซ่อนเขาไว้ในตัว body ของเขาอย่างนี้ โดยรวมแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใช้คอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตหรือว่ามือถือสมัยใหม่นะครับ หลักๆแล้วมันไม่มี USB Type A ไง ก็อาจจะไปใช้กับพวกคอมพิวเตอร์สมัยก่อนที่ไม่มี Type C ไม่ได้นะครับ แต่อะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้ถ้าคุณซื้อของที่ Flash Drive งบประมาณพันกว่าบาท คุณก็คงใช้ gadget ใช้คอมพิวเตอร์ที่มัน High End พอสมควรถูกไหม interface ความเร็ว USB สามจุดหนึ่ง ในการโอนถ่ายเนี่ยก็ทำได้ดีกว่า USB สองจุดศูนย์ อยู่หลายขุมเช่นเดียวกันครับ ส่วนความเร็วที่ทดสอบมาได้กับโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ ตัวนี้ก็ค่า read ทำได้ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆแล้วค่า write ที่ สามสิบ กว่าๆนะครับ พูดง่ายๆนะมันก็ไม่ได้แรงพวก SSD แรงต่างอยู่แล้วนะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็น thumb drive เป็น flash drive นะครับ เวลาคุณ Copy รูปหรือ Copy วิดีโอเนี่ยความเร็วระดับนี้ก็จัดว่าโอเคแล้ว อันต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น Dual Drive Go USB Type C นะครับ อันเนี้ยมันจะหน้าตาบ้านๆที่สุดเลยก็คือมันเป็นพลาสติกอันเล็กๆ ธรรมดาน้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็interface เนี่ยมันเป็น USB Type A กับ USB Type C นะครับทำให้ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ หกสิบสี่ กิกที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าอีก สอง ตัวเนี่ยเยอะเพราะอะไรนะ ดูดีๆ สอง ตัวนี้มีหัว Lightning นะครับทำให้เขาต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ Apple ไง แต่ตัวเนี้ยไอ้ Type A กับ Type C เนี่ยมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรที่มันราคาแพงแบบตัว Lightning นะครับ ก็เลยสามารถคุมราคาได้ถูกกว่านะครับ โดยที่ สามร้อยห้าสิบเก้า น่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าที่สุด ถ้าคุณไม่ต้องการจะใช้พอร์ต Lightning นะ และ interface ตัวนี้นะครับก็เป็น USB สามจุดหนึ่ง นะครับ หรือว่าอาจจะเรียกว่า USB Super Speed ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ความเร็วที่เขา recommend มาตามหน้ากล่องเนี่ยมันเขียนว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์นะครับ ซึ่งผมทดสอบมามันก็ทำได้จริงแล้วก็ดีกว่าสเปคอยู่เล็กน้อยนะครับ ค่า read ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็ค่า write ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าๆนะครับสำหรับการอ่านข้อมูลจากตัวนี้ถือว่าทำได้เร็วดีเลยนะครับ คุณสามารถใช้เป็น drive สำหรับการ backup แล้วก็ดูรูปผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องก๊อปเข้าคอม เพราะว่าความเร็วแบบนี้มันถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็การทดสอบเนี่ยทุกตัวนะครับ ผมจะใช้พอร์ต USB Type C ยกเว้นตัวสุดท้ายตัวนี้ที่เราดูกันต่อไปนะครับ อันนี้จะทดสอบเป็น USB Type A และตัวนี้นะครับก็จะเป็น iXpand Flip หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาค่าตัวที่ เก้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ งานประกอบก็จะดีขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ถ้ามันเป็นพอร์ต Lightning เนี่ย ราคาโดยรวมมันจะสูงกว่านะครับ ตัวนี้เป็นยังไงนะ โทนดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับ โดยที่คุณจะเห็นว่าไอ้ฝาปิดของมันเนี่ยมันมีอยู่อันเดียวนะครับ มันสามารถใช้ได้ สอง ด้านเลย flip ก็น่าจะมาจากตรงนี้แหละก็คือ flip ตีลังกาปิดฝาอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใช้ Lightning ก็ปิดฝาอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใช้ Type A ก็ปิดฝาอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ การพกพาก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้หนักมากอะ interface ตัวนี้นะครับจะเป็น USB สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งโดยรวมผมทดสอบมาแล้วเนี่ยด้วย Crystal Disk Mark เช่นเดียวกันจะเห็นว่าคะแนนค่า read เนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ค่า write ที่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมาะสำหรับเป็นการ backup ไฟล์มากกว่า หลักๆแล้วนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้มันก็มีinterface การเชื่อมต่อให้แตกต่างกันนะครับ ตัวแรกตัว LUXE เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น Type C กับ Lightning นะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็น Dual Drive นะครับ Dual Drive นี้ก็จะเป็น Type C กับ Type A นะครับ และตัวสุดท้าย Flip อันนี้ก็จะมี Lightning กับ Type A นะครับ เลือกให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานของคุณว่าคุณมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ถ้าคุณมี iPhone ก็จำเป็นจะต้องใช้ Lightning นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ iPhone เลยอยู่ฝั่ง Android เพียวๆเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้จะคุ้มที่สุดเลยนะครับ Dual Drive เพราะราคามันประหยัดที่สุดแต่ว่าประสิทธิภาพมันแรงที่สุด และเรื่องซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ทาง SanDisk เขาก็ให้มาเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SanDisk Secure Access ที่ติดมากับในตัว Thumb Drive บางตัวเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้โปรแกรมตัวนี้มันมีหน้าที่เข้ารหัสไฟล์นะครับสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะฮะ หรือว่าถ้าคุณใช้พวก Smartphone อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมของทาง iXpand เองนะครับ นั่นหมายความว่าตัวโปรแกรมนี้จะเป็น utility ในการช่วยเหลือการ Backup แล้วการถ่ายโอนข้อมูล บางทีต้องการให้ Backup Auto เสียบ Thumb Drive แล้วก็ Backup ได้เลย มันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทำให้ SanDisk เนี่ยก็จัดว่าเป็นโซลูชันที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มความจุหรือว่าเคลียร์รูปให้ทางมือถือของคุณนะครับในยุคที่ Cloud Storage มันไม่ฟรีอย่างนี้ ก็ลองเลือกให้แบบเหมาะสมแล้วกันนะครับ ถ้าคุณจะใช้ iPhone กับใช้ช่อง Lightning ก็จำเป็นต้องซื้อรุ่นที่มี Lightning นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ iPhone เลย คุณก็ซื้อตัวที่เป็น Type A กับ Type C ก็ได้เช่นเดียวกัน